3 2 1
เป็นยังไงอุ้ย อุ้ย
น้องมาใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตั้นกับพี่จะมาทดลองวิทยาศาสตร์
คือลูกโป่งอะไรนะ
โป่งฟองฟูมัน
ลูกโป่งฟองฟู่นะคะ โดยใช้อะไรบ้าง
ลูกโป่งแล้วก็น้ำส้มสายชูแล้วก็สี
ส
ี
เบกกิ้ง
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา
โซดา
อันนี้สีตัวนี้จะเป็นสีหมึกของเครื่องปริ้นนะคะใครจะใช้เป็นสี
ผสมอาหารก็ได้
ผสมอาหารก็ได้ แต่ว่าที่บ้านเราไม่มีผสมอาหารนะคะ มีเป็นสีเติมเครื่องปริ้นก็เลยเอาตัวนี้มาใช้แทนหรือว่าใครไม่มีอะไรเลยก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราเพิ่มให้มีแค่สีสันสวยขึ้นเฉยๆค่ะ
เราจะเอาลูกโป่งสีเหลือง
เราจะทำยังไงอันดับแรก
ต้องใส่สีก่อนใส่สี ใส่สี ก็เลยใส่สองสีเลย
ใส่ สีเติมลงไปนี้พี่เตอร์เอาสีอะไร
ไอ้ของพี่เติ้ล
สีนี้
พี่เตอร์ก็ทำเลยค่ะ นี่ค่อยๆเติมลงไป
นิดนึง
จับขวดไว้ด้วยนะเขาจะล้ม เอาพอแล้ว
ว้าวอยาก
ใส่แค่นี้ก็พอ
ได้สีม่วงแสดของพี่เตอร์ด้วย
นี่ อันนี้สีน้ำเงิน อันนี้สีแดง
ใส่แค่นี้เดียวก็เป็นนี้แล้ว
แม่เปียกถ่าย่
นี
แม่เปียก
มาใส่ให้เป็นสีม่วงเลย
พี่ต้าใส่สองสี
จืด
แม่ก็ติด
ผสมกัน
จืด
น้ำเปียก
ผสม
จืด
ล้าง
สีกัน
จืด
มือแล้วไม่ได้ไปถ่ายกับเขา
จืด จืด
นี
ได้แล่้
ไม่ไปถ่ายกับ
ว มา
ทีนี้เราจะมาเติมเบกกิ้งโซดาใส่ลูกโป่งกันนะคะ
ลูกโป่ งกดนะ
ค่อยๆเปิดนะพี่ตัน เพราะว่าแม่ต้องปิดฝาแน่นกลัวอากาศเข้าๆนะคะ
ใส่อย่างนี้เลยไหม
พี่ตัน ใช้ไอ้นี่ใช่ค่ะ ตรงนั้นแหละ
ใส่เยอะไหม
ก็เยอะพอสมควรนะ
อุ้ย
อุ้ย ระวังเข้าตานะพี่เตอร์
อันนี้นึง เอาเยอะ
อีกนิดนึง
ๆอีกนิดนึง
พี่ตันเอาลงต่ำๆสิมันปลิวลมพัด ขยับเข้ามา ใส่อีกครั้งหนึ่ง
โอเคลงไปก่อน
มาอีกครั้งหนึ่ง
นิดนึง
ประมาณนี้พอให้พี่เตอร์ทำ
ว้าย
พี่เตอร์ทำเลย
ฟองเข้าตาละเอียดมากเลยเหมือนแป้งเลย
ใช่ ก็ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า powder อะไร baking soda อะไรประมาณนี้แหละ ก็เป็นเหมือนผงแป้งอ่ะพี่เตอร์เอาขยับเข้าข้างใน
ใส่
ค่อยๆทำ นี่
เข้าไปเลย
ทีนี้เราจะเอาลูกโป่งใส่ฝาขวดใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ เดี๋ยวแม่จับไว้ให้ ค่อยๆใส่
ใส่
เราต้องเอาลงไปอีกหรือเปล่า
แม่ถ้าเทมันลงไปมันจะเป็นยังไง
นี่
เดี๋ยวมันก็จะฟ
มันจะฟูขึ้นูมาแล้วทุกคน
เป็นฟองขึ้น เดี๋ยวน้องปินรอดูนะพี่เตอร์ทำ
จะทำค่อยๆนะ
ค่อยๆพี่ตันช่วย ได้ไหม
แล้วมันจะขาดไหมพี่ตา
นี่
โห
เอาขยับเข้ามาใกล้ๆกัน
มา
เราจะทำพร้อมกันเลยใช่ไหม
ใช่ มาดูนะ
ดูนะดูนะค่อยๆทำเลยค่ะทำ
3 2 1
เป็นยังไง
วู ฮู
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้น้องปินขายออกนะระวังระเบิด โอ
ระเบิดด้วยเหรอ
้
โอ้โหตอนนี้ตอนกินเอาเนื้อมาข้างใน
อ๋อพี่ตั้นยังอ๋อเมื่อกี้มันมีน้ำใช่ไหม
เอามันเข้าน้ำเข้ามาข้างในเลยอ่ะ
โอ้ทำไมของพี่
เอาพี่ต้นน้ำเข้ามาข้างในเพราะต้นมันมีอันที่เยอะกว่าหรือเปล่าเบกกิ้งโซดา
ไม่เออน่าจะใช่น่าจะใช่แบบ ไหนพี่ตั้นจับลูกโป่งตั้งขึ้นสิเอามือ
น้ำสตรอเบอรี่
ลูกโป่งสีแดงของพี่ตั้นเป็นน้ำเป็นสีอะไร
สีม่วง
เหมือนสีน้ำแม่มดเลย <laughs> นี่ สนุกไหม
สนุก
น้องปินชอบไหมสนุกไหม <laughs> วันหลังน้องปินอยากทำไหม อยากทำครับเดี๋ยววันหลังค่อยมาทำกับพี่ๆเขานะวันนี้น้องปินมาช้าไปนะคะเมื่อกี้น้องปินเล่นอยู่ นี่สนุกสนานกันเลยค่ะอุปกรณ์ง่ายๆแค่น้ำส้มสายชูแล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะ เบกกิ้งโซดาที่แบบ
แล้วก็ลูกโป่ง
ใช้ทำขนมนะคะกับลูกโป่งนี่
ลองเตะไหม
อุ้ยลูกโป่งลูกใหญ่เลยแล้วมันจะแฟบลงไหมอะ
ไม่แฟบพี่ตั้นเคยทำแล้วมันไม่แฟบ มันจะอย่างนี้เหรอให้เราไม่เอาเดี๋ยว มันไม่ได้ออกมาจะพอง
แล้วพี่ตั้นปล่อยมือสิมันจะล้มทำไมอ๋อเหมือนกับของพี่ตั้น โอ
น้ำมันโดนลมพัด
้ยอุ้ยลมพัด ค่ะสนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้
ว้ายมันจะเกิด
ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องฟาร์มด้วยนะคะบ๊ายบายกดติดตามด้วยบ๊ายบาย
ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟาร์มแล้วก็พี่ๆด้วยนะคะ
นี่มันจะล้ม เบา
บ๊ายบายค่ะ
ๆ
โอ๊ย